สวัสดีครับ คลิปบรรยากาศการเดินทางมาถนนบางกรวยจงถนอมอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต่อเนื่องมาจาก คลิปแต่ก่อนนี้นะครับที่ไป สถานีรถไฟฟ้าบางบำหรุขากลับก็เลยแวะ ดูบรรยากาศถนนเส้นนี้นะครับถนน บางกรวยจงถนอมก็เป็นถนนเก่าแก่นะครับของจังหวัด นนทบุรีอำเภอบางกรวยนะครับหลังจากออกจากสถานีรถไฟฟ้าบางบำหรุก็ ตรงมาเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะขึ้นสะพานตรงเกือกม้าเลี้ยว ขวาลงไป เพื่อที่จะเข้าสู่ถนนเทิดพระเกียรติรับชมต่อครับ ตรงนี้ก็ ทำโค้งสะพานลงอยู่นะครับลงจากสะพานก็ ตรงมาเรื่อยๆนะครับฝั่งทางด้าน ขวามือก็เป็นสถานีรถไฟฟ้า บางบำหรุนะครับแล้วก็เป็นที่จอดรถ ส่วนแอดมินก็พาตรงมาเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน เทิดพระเกียรตินะครับนี่ฮะเข้ามาสู่ถนนเทิดพระเกียรติเป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้สำหรับถนนเทิดพระเกียรติก็ถนน สองเลนสวนทางนะครับ ตรงทางด้าน ซ้ายมือเนี่ยก็คือหมู่บ้านธนากรวิลล่า ซึ่งเป็นหมู่บ้าน ที่มีชุมชนหนาแน่นนะครับเก่าแก่นานแล้วด้วยนะครับหมู่บ้านนี้ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับคนที่อยู่อาศัย มีทั้งบ้านเดี่ยวและทาวน์เฮาส์นะครับอาคารพาณิชย์ตึกแถวก็มีภายในตรงหมู่บ้านนั้นเลยนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีหมู่บ้านใกล้ชิดติดกันก็ มีโครงการอยู่นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าชื่ออะไรบ้างเพราะว่าไม่ได้เข้าไปนานแล้ว นะครับ มาดูต่อนะครับในส่วนของถนนเทิดพระเกียรติตรงนี้ก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆเพื่อที่จะเข้าไปสู่อำเภอบางกรวยนะครับแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายไปบน สู่ถนน บางกรวยจงถนอมนะครับ ตรงนี้ก็เข้าสู่ในเขตของอำเภอบางกรวยนะครับก็ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้แหละก็จะถึงช่วงเลี้ยวซ้ายนะครับคือเข้าสู่ ถนนบางกรวยจงถนอมนะครับตรงนี้ก็คือเข้าสู่เขตอำเภอบางกรวยเป็นที่เรียบร้อยนะครับอำเภอบางกรวยจะเป็นอำเภอเล็กๆนะครับของจังหวัดนนทบุรีซึ่งใกล้ชิดติดกันกับกรุงเทพนะครับ ก็ ความเจริญนี่ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากแต่ว่ากลิ่นอาย ของต่างจังหวัดก็ยังมีนะครับตรงนี้ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็เข้าสู่นะครับ ในเขตเทศบาลนะครับอำเภอบางกรวย ซึ่งจะเป็นแหล่งศูนย์ราชการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจ ที่ว่าการอำเภอโรงพยาบาลบางกรวยก็อยู่ในแถบๆนี้เลยนะครับ รับชมกันต่อนะครับตรงนี้ก็จะขึ้นสะพานนะครับ ตรงนี้สะพาน บางกรวยนะครับตรงนี้ก็ข้ามสะพานมา ก็ไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็จะมีหน่วยงานราชการระดับอำเภออย่างที่เคยเกริ่นไว้นะครับก็จะมีป้ายบอก เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น ที่ว่าการอำเภอ ก็ตรงมาเรื่อยๆบรรยากาศนี่ก็มันยังมีกลิ่นอายของต่างจังหวัดนะครับจริงๆอำเภอบางกรวยนี่ติดกับกรุงเทพ ชิดติดกันเลยทีเดียวนะครับกับกรุงเทพเนี่ยขนานกันกับกรุงเทพแต่ว่า ในส่วนของความเจริญเนี่ย จะยังไม่ถึงกรุงเทพนะครับแต่ก็ใกล้เคียง ก็จะมีเส้นนี้เนี่ยบางกรวยจงถนอมเนี่ยก็จะมีเส้นที่ หมู่บ้านจัดสรรเยอะแล้วก็หนาแน่นด้วยนะครับตรงนี้มีทั้งคอนโดก็ขึ้น ผุดมาขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปบางกรวยจงถนอมแอดเองเนี่ยมาทำ เมื่อปีกว่าๆแล้วล่ะนะครับก็ ดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า มีแน่นอนนะครับการเปลี่ยนแปลงก็คือมีโครงการหมู่บ้าน จัดสรร ขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็มีคอนโด ขึ้นพอสมควรนะครับก็เนี่ยอยู่ไม่ว่าจะเป็นซ้ายมือหรือขวามือก็จะมีทั้ง หมู่บ้านนะครับหรูหราแล้วก็คอนโดที่ขึ้นมา ให้เป็นที่อยู่อาศัยนะครับตรงนี้ ก็จะมีป้ายบอกเรื่อยๆนะครับถนนว่าจะอะไรและที่สำคัญแถวนี้เนี่ยวัดเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็วัดดังๆทั้งนั้นเลยนะครับตรงนี้ ฉะนั้นเนี่ยก็ ไม่แปลกนะครับที่จะเป็นแหล่ง ที่อยู่อาศัยแล้วก็เหมาะที่คนที่จะมาพักกันนะครับ ซื้อบ้านซื้อคอนโดกันตรงนี้ค่อนข้างที่จะ หนาแน่นเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ จะว่ากันตรงๆเนี่ยถึงแม้ว่าอำเภอบางกรวยนะ จะเป็นอำเภอขนาดเล็กนะครับแต่ว่าพื้นที่เขาก็ เป็นในแนวทางยาวขนานกันกับถนน บรมราชชนนีหรือว่าปิ่นเกล้านครชัยศรีนู่นแหละ จนชนกันกับ อำเภอพุทธมณฑล อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะครับชนกันตรงนั้นไปเลยนะครับตรงนี้ สำหรับอำเภอบางกรวย ในส่วนของถนนหนทางหรือว่า ความเป็นอยู่เนี่ยตรงนี้ กลิ่นอายของต่างจังหวัดมาเต็มๆนะครับตรงนี้ถึงแม้ว่าจะติดกับกรุงเทพก็ตามแต่การเป็นอยู่หรือชาวบ้าน ก็ยังจะอยู่ในเดิมเพราะว่าตรงนี้นี่น่าจะเป็นสวนก่อนนะครับแต่ก่อนก็ทำสวนทำนาพวกเนี้ย ก็ยังมีกลิ่นอายอยู่แต่ว่า ช่วงนี้ก็มีอย่างเนี้ย หมู่บ้านเกิดขึ้นกันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็คอนโด มีหรูหรากันก็มาเยอะแยะเนี่ยตรงนี้อย่างขวามือก็เป็นคอนโดอีก ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมนะครับตรงนี้ก็เลี้ยวออกมานะครับจะเลี้ยวไปไหนนะครับตรงนี้ก็คือจะทะลุกันโน้นเลยนะครับถนนราชพฤกษ์นะครับ แต่ว่า ตรงนี้ก็มาดูบรรยากาศต่อนะครับถนนบางกรวยจงถนอมเป็นยังไงกันบ้างถนนสองเลนสวนทางนะครับตรงนี้เขาเรียกถนน สองเลนสวนทางแล้วก็มีป้ายติด บอกเรื่อยๆนะครับว่าตรงนี้ถึงไหนตรงไหนเนี่ยแต่ระยะนี้ก็จะเป็นใน ช่วงของวัดนะครับ ที่เห็นป้ายบอกเนี่ยวัดโน่นวัดนี่วัดอะไรต่างๆ นี่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ใครจะมาไหว้พระเข้าวัดเนี่ย สามารถมาไหว้นนทบุรีนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปต่างจังหวัดที่ไกลๆนะครับ ตรงนี้สะดวกกว่า ครับสำหรับคลิป บรรยากาศการเดินทางบนถนนบางกรวยจงถนอมนะครับ อันนี้เปลี่ยนแปลงกันค่อนข้างเยอะทีเดียวจากถนนค่อนข้างที่จะเปลี่ยวนะครับ ก็หนาแน่นไปด้วยตึกแถวแล้วก็บ้านเรือนอาคารพาณิชย์ จากก่อนเนี้ยแอดมาทันนี่น่ากลัวเหมือนกันนะมันเป็นที่รกร้างว่างเปล่ากันทั้งสองฝากฝั่งเลยทีเดียวตอนนี้เต็มแน่นไปหมดแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิป บรรยากาศนะครับในการเดินทางบนถนน บางกรวยจงถนอม เริ่มบางบำหรุ ถนนเทิดพระเกียรติแล้วก็เข้ามาสู่ ถนน บางกรวยจงถนอม ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะติดตามและรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเลี้ยวได้2ทางนะครับเลี้ยวตามรถสีฟ้าก็ได้ แต่แอดที่จะเลือกมาเลี้ยวตรงนี้นะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุข ขอบคุณครับ